ยินดีต้อนรับสู่ช่องตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel นะคะ
เอาไม่ได้
นี่มันหนีมานี่ลูกมาออกมา
ไอ้ตัวนั้นหนีไอ้นั่นกลัวไอ้ตัวนี้อย่างแรงเลย
อาหลงมานะคะอาหลงมา
เร็ว โตทั้ง
ดูอาหลง
ไอ้แสบ
เขาปล่อยไปหลงจัดการเรียบร้อย
อาหลง
ไอ้ลูกตัวผู้นะนี่ตัวเมียนะเนี่ย นี่เห็นไหมดูมันดิเนี่ยมัน
อาหลง
กลัวหมา
อาหลงอาหลง
โตซิหยังโตซิหยังมาเล่นน้ำกูดูนี่ ฮะ โตซิหยังมานี่มึงดูฮะ
เห็นไหมดูดิแสบไหมล่ะน่ะ
มาคุยกันมึงดู
อันนี้มาลูกมา
มาแต่ใส
เปรี้ยวมานี่มาเปรี้ยวมันกลัวเปรี้ยวมานี่มาหาแม่
กลัว ไอ้หลงโอ้โหไอ้หลงห้าวไอ้หลงห้าวโอ้โหมันไม่มีที่ให้เรียบร้อย
เปรี้ยวหาแม่มาเปรี้ยวหาแม่ หาเนี่ย เห็นไหม
เอาละดู
ดู ตีอิจฉาเขาดิ
คุยกันแค่นี้
อิจฉาเขาอีกแล้ว
คุยกันแค่นี้
ไปฆ่าพัดน้อย
โตซิหยัง
มันตัวใหญ่ตัวหลงตัวใหญ่กว่าว่ะ ไม่เอามันไม่เอาไม่เอาตุ๊กตามันกลัว มันกลัวเลยเนี่ยดูไอ้หลงมันเลยไอ้หลง
โอ้
ไอ้หลงนี่ไอ้หลงนี่มันแสบจริงๆมันเป็นเหมือนตัวมีตัวผู้อ่ะตัวมันเป็นตัวเมียนั่นน่ะ
นี่มันต้องเล่นใจนิกกี้นี่
ไปเข้ากรงแม่
ใช่ใช่
ไปเข้าห้องละ
โอ้นิกกี้ทำไมมาแมมอย่างเลยเนี่ย
ไปแช่น้ำมานั่น
ดูดิมันอยู่ตรงนั้นแม่อยู่ไหม
โอ้นิกกี้
โอ้โห
โอ้
คุณจิมมี่
ยอย่านะอย่าสะบัดตรงนี้นะ
มาเลยนี่มาดูลูกเจ้า
อย่าสะบัดตรงนี้นะลูกฮาเลยนะเนี่ย
ไป เลย
เดี๋ยว
เนเก้
โอ้โห
เดี๋ยวอย่าสะบัดตรงนี้นะอย่านะ
เนเก้
มันไปลงที่ไหนมาเนี่ยมันล็อก
ดูเนเก้ นู่นนู่นนู่นในอ่าง
เฮ้ยหลง
เหรอ
อ่างปู
ใจเย็นๆลูก น้องอยู่ข้างบนหรือเปล่าดูดิน้องอยู่ข้างบนหรือเปล่า
ไอ้หลงนี่มันแสบจริงนะมันน่ะตัวเมียนะเนี่ยมันไม่ใช่ตัวผู้เลย เกกุบาลเลยเนี่ยเกกุบาลเนี่ยเอ๊ะมันเป็นไร
อยู่ข้างบน
เป็นไรนะเป็นไรเนี่ยเอาขึ้นมานั่งบนดิ มึงกินเนี่ยอาหารเม็ดอะเอากินดิตกละตกละ กี่ไม่เอากี่ไม่เอา กี่ปอปอกี่ไม่ กี่ไม่ กี่ไม่เอา
เธอมอมแมมขนาดนี้เธอยังมีกล้าให้เขาอุ้มอีกเหรอ
โอ้
ฮะ
ไอ้นี่นะเป็นไรเนี่ยไอเนี่ยฮะโอ้โหคิด
เฮ้ยหลงเป็นไรลูก
ไอ้หลงนี่มันสวยเลยนะเว้ยพอเห็นไกลๆเดินมา ไอ้นี่ตอนเด็กๆขี้เละขี้เหร่เนาะ โตมาสวยแล้วเนี่ย
ดูหน้าหน่อยสิ
มันเป็นหมาผู้ชายเนี่ยหมาผู้ชายอะเนี่ย
มันสวยตรงไหนวะเนี่ย ดูหน้ามันยุ่งเหยิงตลอดเนี่ย
ดูขามันเห็นไหมขามันสี่คอไอ้นี่ไอ้เลียดหมาน่ะ เอากินเว้ยกินแล้วมันเขี่ยเนี่ย
มันไม่ได้กินมันเลียลงเขี่ยลง
โดนน่ะเดี๋ยวโดนน่ะเดี๋ยวโดนน่ะ
ดู มัน
นี่มันก็กินหนู
คอมันมีสร้อย
ไอ้นี่มัน
มีสร้อยคอ
ไอ้นมสดคล้ายนี่ เหมือนกันเลยนมสดเหมือนกันเลยแต่
แล้วสรุปหมาตัวนั้นอ่ะมันชื่ออะไร
ขอ ที่นมเปรี้ยว
นมเปรี้ยว
เอาอีกแล้วมาอีกแล้วนมอีกแล้ว
เอาอีก
แม่เขาตั้งนมเปรี้ยว
นมเปรี้ยว
นมเปรี้ยว
เอาร้านเอาห้อง
นมเปรี้ยวนมสด
เนี่ยที่นอนไปให้นอนในโน้นนะ
มันนอนไหม
นอน
มาเนี่ย
นมเปรี้ยว
เฉยๆลูก
เออ
แทนมันไอมาเอาเลี้ยงมาแทนนมสด
นมเปรี้ยว นมสด
เลี้ยงบอกว่ามัดหน่อย
ไอเนี่ยตุ่น
มัดนางเอาไว้หน่อย
ตุ่น มันตื่น
เด็กน้อยลำตอแม่เลยบอก
มันวิ่งนะเช้ามามันวิ่งไปหาเจ๊น้อยเลย
วันนี้มีลำด้วยเหรอเด็กเหรอ
ไม่แน่ใจ มีแม่เรา
อ๋อ9:09
ลูกแม่
เอาเลือกเอายาม
หัวลูกนี่หัวอะไรเนี่ยเนี่ยมันน่ะมัน เอา
เจ้า
โอ้ยแม่
ไอ้นี่นั่นลิงจริงๆเฮ้ย
ตอนนี้กำลังจะ
นายว่าไหมมันลิงเกินไหม
รอลำ อันนี้มันสนเกิน
มันไม่แบบไม่อยู่เฉยเลยอ่ะโอ้โห
ไม่ใช่ ใช่
ดูที่มันเหนื่อยหอบ
มันไม่เคยอยู่เฉยอ่ะ
มันเหนื่อยมันก็ยังไม่หยุดไอเนี้ย
เด็กรำต่อแม่เลยบอก
มันเป็นหมา
ไม่งั้นจะล่ามมันไว้เหรอเนี่ย
นี่มันตัวเมียตัวผู้
ไม่ได้ใส่ชุดไว้นะ
ไม่งั้นมันจะหลงมาเหรอมันดื้อ
ไอ้นี่ดื้อจริงๆยอมรับ
มันดื้อแล้วก็สลอสแล
มันไม่ยอมเลยอ่ะมันไม่เคยอยู่เฉยเนาะ
เป็นหมาขี้สงสัย
มันไม่นิ่งๆอ่ะว่าไหมเออเป็นหมา
เป็นหมาซน
ตีมันเลยเนี่ย
มันซนมาก
แล้วเราไปตีมันเนี่ยตีมันเนี่ยมันไม่พอใจ
บ้านอ่ะ บ้านที่เรา ก็แบบนี้เลย
เฮ้ยมันกินเฮ้ย
เสร็จแล้วพอมันโตเป็นสาวก็มันก็เริ่มนิ่ง
มาตักเอาไปด้วยในถุงเหลืองเนี่ย มันซน ไอ้ซน
หมาจอมซน
ซน
อาหลงจอมตน
ซนจริงๆไอ้หลงเนี่ย
อาหลงจอมตน ใช่ป่ะอาหลงจอมตน
รถเองเนี่ยเนาะรถเก่งเก่งจังเราก็เห่ากันเนาะโอ้
รถไฟมาเวียนไปวนมาเนี่ย
แล้วก็ไปไม่จอด
เอาคันนี้ไอ้คันนี้จะจอด
ไม่จอดมาจากไหน
จอด
มาจากไหนไม่ถึง
จอดนะ
เลี้ยวไหม
ไม่เลี้ยวนะแต่ชะลอรถนะ
เข้านั้นไหม
ชะลอดูเฉยๆ
เขาหาก็เขามาหาที่พักหรือยังไงหรือเปล่า
ไม่อะถ้าหาที่พักต้องจอดแวะถามบ้าง
ไปไหนแล้ว
ไปโน่น
มาจากไหนรถคันนี้มาสด้าสีขาวนี่
ขับชมวิว
กลับมาถ่ายรูปเข้าไป
คุ้นๆเหมือนกันนะ
ขับชมวิว
มาสด้าสีขาว
ขับชมวิวนะ
นิกกี้ทำไมเธอต้องทำสายตาอย่างนั้นด้วยกับฉัน ฮะ
ไอ้เนี่ยน่ารักหลงมันยิ่งโตยิ่งน่ารัก ตอนเด็กๆมันขี้เล่ขี้เหร่นะตัวก็ดำ พอโตขึ้นสีมันเปลืองเนาะ ดูเนี่ยแล้วมันลิงไหมเนี่ยตายนะ
ดูหน้ามันยุ่ยกว่าเพื่อนเนี่ย
ไอ้ย่น
ดูหน้ามันดูหน้ามัน
ไอ้ขี้โกงหมาตัวเมียแล้วหมาตัวผู้อ่ะ
เรียกว่า หน้าดุ
หน้ามันขี้โกงหน้ามันเจ้าเล่ห์
หน้าดุ หน้าย่นอยู่ตลอด
มันตัว
มันเครียดหรือเปล่าหน้ามันเนี่ย
นี่มันเหมือนไอ้นมสดอะเนาะเนี่ยมันเหมือน
ดูหน้ามันเครียดๆนะ
มันไม่ค่อยแบบเหมือนหมานั่นเนาะหมาเหมือนหมามีทุกข์อะหน้าไอ้หลงอะ
ไม่เครียดหรอกเขาเรียกว่าหมามัน ไอ้มันเหมือนหน้าดุอะ คิ้วขมวดอยู่ตลอด
มันอยู่เฉยไม่เป็น
ไหนละไอ้ตัวนั้นไอ้นมเปรี้ยวมันไปไหนแล้ว
มันหนีเข้าบ้านไปแล้ว
เดี๋ยวสักพักก็มันวิ่งแล้วแม่ก็คงอาศัยในนั้นแหละ
นมสดนมเปรี้ยว
ถ้าไม่นั่นแล้ว ถ้าไม่นั่นแล้วก็มันวิ่งไปบ้านเจ๊น้อยอ่ะ
ต้องล่ามไว้ข้างหน้าเนี่ยฝึกล่ามมันไว้
เอาไว้ก่อนเนาะให้มันอยู่กับที่ก่อนถูกไหม
นั่นมาแล้ว
นั่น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 
มานี่มา
เออปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันมันรู้แล้วมันอยู่ในบ้านแล้วเออมันรู้แล้ว
นั่น โอ้โหมัน มันรู้ให้มันมาแทนในนมสดเลย
มันรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเออมันนั่นแหละ
นมสดก็อย่างนี้แหละวิ่งเข้าวิ่งออก
มันจะได้ไม่ต้องออกมาดูแล้วดูแล้วเดี๋ยวดูแล้วเราจะดูมันนะ
วิ่งเข้าวิ่งออก มานี่มา น้องเปรี้ยวมา
เราจะดูมันปล่อยมันเราจะดูมัน มันจะได้รู้ว่าบ้านมันไงออกมาแล้ว
มา
เข้าไปบ้านเลย
เปรี้ยวนมเปรี้ยว
ไอ้เปรี้ยวมึงอย่าออกมานะ
มานี่บ้านก็พี่ยาย่าทำให้ด้วย
ไปเอาบ้านในมาอยู่
ไหนบ้านมันอยู่ตรงไหน
ข้างในนู่น
ในนู้น
บ้านอยู่ข้างในเลยเหรอ
นั่นแหละมันตามแม่แล้วแม่
ข้างในเลย
โอ้
มันนั่นแล้ว มันก็ได้รู้ไง
มันรู้จักเจ้าของมันแล้วเหรอเอามาวันไหนนี่
โน้นมันวิ่งไปบ้านเจ๊น้อยหนุ่ม
เมื่อวานเอามาเมื่อวาน
เอามาเมื่อวานเอา
เช้ามามันก็วิ่งไปบ้านเจ๊น้อยเพราะวันแรกมันไปอยู่บ้านเจ๊น้อยไงไปแอบบ้านเจ๊น้อยเราไปเอามา
ดูดิสายจนจุกจุกจุกฉันจะลงฉันจะลงฉันจะลง
นมเปรี้ยวนมเปรี้ยว รู้จักชื่อตัวเองหรือยังเนี่ย
ถึงอ่ะเขาเดินเข้าไปเลยนะ
มันจำชื่อตัวเองไม่ได้
ไปแอบมันกลัวไงแบบนี้ก็มา
ดูดูดูจะลงให้ได้
มันเห็น
อ่ะ
ไปไหนไรเปรี้ยว
อ่ะ
จับมันไว้
อ่ะ
ไปไหนไรเปรี้ยว
อ่ะ
ไปเลยเดี๋ยวจับมันไว้อยู่
อ่ะ อ่ะ
ไปเลย
เปรี้ยวไปไหน ไอ้เปรี้ยวไปไหนไรเปรี้ยวไอ้เปรี้ยวไปไหน
อ๋อไม่อยู่ด้วยไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไอ้นั้นมันกลัว
ไอ้นั่นมันกลัวมันเป็นหมาแบบหมาพัดถิ่น
กลัวกลัว
มันยังไม่ชินไอ้นี่มันเจ้าถิ่น
ยังไม่เล่นกัน
อันนี้มันเจ้าถิ่น
อันนี้มันเจ้าถิ่นมันเลยไม่กลัวใคร
นักเลง
ตัวเมียแท้ๆน่ะไอ้นั่นมันกลัวเข้าไปในร้านเนี่ย
อันนี้นักเลงต้องบอกงี้
ออกมาแล้วออกมาหาแม่ มันรู้แล้วบ้านมันนั่นน่ะเดี๋ยวมันก็เข้าหนีเข้าไปในบ้านนั่นแหละ
ถ้าปล่อยไปนั่นเละ
แม่ต้องผูกไว้สักพักหนึ่งติดไว้กับบ้าน
ปล่อยไปนั่นเละ
ไม่มันร้อง มันกลัว
เหรอ
ผูกแล้วมันกลัวกลัว
แน่แน่
เงินหวงอีก
ใจอ่ะ
ให้เขาอยู่ด้วยหลงเอ้ย เขากินต้มข้าวกับมันเด้อเขาไม่มีข้าวเยอะ เหลืออีกตัวหนึ่งใครอยากได้ไปเอาเด้อเขาบอก
นี่มันน่ะดูมันนี่น่ะ
นั่นนั่น
หนีเข้าบ้านลูกหนีเข้าบ้าน
อุ้ยเก่งมากเลยเนาะ
มันแตกนะเนี่ย มันตัวเมียนั่นน่ะมันตัวเมียนั่นน่ะอ๋อไอ้หลงมันใหญ่กว่านี่หว่า ไอ้หลงมันใหญ่กว่า
ใหญ่แล้วตีนมันก็ใหญ่อันนี้
ไม่เดี๋ ยวมัน
ไอ้
ตีน
จะคุ้นกัน
นี่มันหลบ
มันเล็ก
เดี๋ยวมัน
ไอ้นี่
ผอม
จะคุ้นกันเดี๋ยวมันจะเล่นกันน่ะ
มันหลบมาหาเราเลยไอ้นี่มันหลบมาเพื่อความ
ขอเล่นน้ำเนี้ขอเล่นน้ำเนี้ขอเล่นน้ำเนี้
เจ้าเล่นแท้
ดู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 
จริงนะเนี่ย
ขอเล่นน้ำเนี้เจ้าซื้อหยังเดี๋ยวนี้มาเบิ่งกันนะมาเล่นกันนะ
จอยเอ้ย
โอ้ยเล่นกันนะเล่นน้ำกันนี้
มันเคยเล่นกับอัน
ไอ้นมสด
ไอ้นมสดอะนะไอ้นมสดก็ตีนเขี่ยเขี่ย
ไอ้นี่แสบ
ใช่มันเล่นกับไอ้นมสดสูสีกันอยู่
ไอ้นี่แสบไอ้นี่แสบ
แต่นั้นมันยังไม่ชินละมั้ง
หนีแหละจะขึ้นบนไปหาผู้ชายแสดงอยู่นู่นต้องมีผู้ชายไอ้นี่มันจะเข้าหาแต่ผู้ชาย
โอ้มันอยู่กับผู้ชาย
เนี่ยเพราะว่ามันจะเข้าหาแต่ผู้ชายตะกี้มันตาม
เฮ้ยเริ่มเลยเริ่มจะเล่นแล้ว เฮ้ยเริ่มเล่นแล้วเฮ้ย
เริ่มเล่นแล้ว
เล่นเดี๋ยวมันก็เล่น
เอามีเพื่อนหน่อย
เอา
มันตัวผู้นะ
เริ่มจะสู้แล้วนะ
เริ่มสู้นะมึง
สู้แล้วนะเนี่ย
ไอ้ตัวเมียนะฆ่าตัวผู้นะอย่าฆ่านะแม่ไปแล้ว
เอ้ย เดี๋ยวรถเหยียบ
ของแม่
ไปถนนแล้วไปถนนแล้ว
มีมาแปลอีกแต่ตัวหนึ่ง
มันไปหาไอ้ตัวดำด้วยดูที่ดูมาด้วยนะ
เอาก็เขา ไม่มีข้าวจะเลี้ยงเขาบอกว่าเอามา
มันวิ่งมาบ้านแล้วมันวิ่งมาบ้านมันได้รู้จักบ้านแล้วมันรู้จักบ้าน
หน่อยแม่ก็เอามาตัวเดียว
เนี่ยมันชอบผู้ชายเนี่ยเรา
สีดำ
ฝาก
สังเกตดูเนี่ยมันหาแต่ผู้ชายมันหาน่ะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นั่นมันหน่อยนั่นมันหน่อยมันหาแต่ผู้ชาย
ชื่อนมเปรี้ยวเอามาแล้ว
น้ำเปรี้ยวน้ำเปรี้ยว
นมเปรี้ยวไม่เหงาแล้วนะ
น่ะเก่งแล้วเว้ยมันแสดงมาที่นู่นมีตัวดำมันวิ่งหาตัวดำแต่มันไม่เอาไอ้เจ้านมไม่เอาไอ้กาหลง